วันนี้มีข่าวจากฝั่งโอลด์แทฟฟอร์ดที่คาดว่าจะทำให้แฟนๆ manchesterunited ตื่นเต้นกันไม่น้อย เพราะรายงานจาก Press Association และสื่อหลายแหล่งที่น่าเชื่อถือระบุว่า ปีศาจแดงใกล้จะประกาศเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับคริสเตียนโอรอซโก มิดฟิลด์ดาวรุ่งชาวโคลัมเบียวัยเพียง สิบเจ็ด ปี จากสโมสรฟอร์ตาเลซาโอรอสโซคนนี้ไม่ธรรมดานะครับ เขาเป็นกัปตันทีมของทีมชาติโคลัมเบียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี และยังพาทีมเดินทางไปจนถึงนัดชิงชนะเลิศของศึกชิงแชมป์แห่งชาติอเมริกาใต้รุ่น ยู สิบเจ็ด เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา ฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นทำให้หลายสโมสรใหญ่จับตามองอย่างใกล้ชิด และดูเหมือนว่าแมนยูจะเป็นฝ่ายที่ชิงไปก่อนใครในเกมแย่งชิงครั้งนี้ สิ่งที่น่าสนใจคือโอรอสโกจะไม่สามารถย้ายมาร่วมทีมได้ทันที เพราะเขายังต้องรอให้อายุครบ สิบแปด ปีก่อน คาดว่าจะเป็นในช่วงซัมเมอร์หน้า ซึ่งก็เป็นกฎระเบียบปกติในการย้ายทีมข้ามทวีปสำหรับนักฟุตบอลรุ่นเยาวชน เจ้าหนูโอรอสโกเขาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางแบบตัดเกม หรือที่ทางเทคนิคเรียกว่า Defensive Midfielder ทำหน้าที่เป็นห้องเครื่องหลักของทีม รับงานตัดบอลและกระจายบอลให้เพื่อนร่วมทีม สื่อหลายแหล่งรายงานว่าเขามีสไตล์การเล่นแบบ pivot คือตัวตัดเกม เก็บบอล จ่ายบอล จัดจังหวะ ควบคุมเกมแดนกลาง มีลักษณะความดุดัน เข้าปะทะ และรับบทเป็นแกนกลางเชิงรับที่มีวินัยในตำแหน่ง สื่อบางสำนักนะครับ ยกให้เขามีลักษณะคล้ายสไตล์ของมอยเซสไคเซโดในเชิงบทบาทเลยทีเดียว ถ้าดูจากฟอร์มการเล่นและผลงานของโอรอสโกในทีมชาติโคลัมเบียชุด ยู สิบเจ็ด มันแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่น่าตื่นเต้นมาก การที่เขาได้เป็นกัปตันในวัยเพียง สิบเจ็ด ปี และสามารถพาทีมไปถึงนัดชิงชนะเลิศได้ มันบ่งบอกถึงคุณภาพทั้งในด้านทักษะการเล่นและภาวะผู้นำที่เขามีสำหรับโอรอสโกแล้ว การได้เข้าร่วมทีมกับแมนยูไนเต็ดถือเป็นโอกาสทองที่จะได้พัฒนาตัวเองในระดับท็อป เพราะแมนยูมีประวัติศาสตร์ที่ดีในการปั้นดาวรุ่งให้กลายเป็นสตาร์ระดับโลก การเดินหมากแบบนี้ของแมนยูเป็นการลงทุนระยะยาวที่น่าสนใจ แต่ก็ต้องรอดูผลลัพธ์จริงๆ ว่าดาวรุ่งพวกนี้จะสามารถพัฒนาตัวเองและประสบความสำเร็จกับเสื้อแดงได้หรือไม่ เพราะฟุตบอลไม่มีอะไรแน่นอนครับ และการที่เป็นดาวรุ่งไม่ได้รับประกันเลยว่าจะประสบความสำเร็จในระดับสโมสรใหญ่ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การที่แมนยูเริ่มจริงจังกับการคว้าดาวรุ่งจากอเมริกาใต้แบบนี้ มันน่าตื่นเต้นและให้ความหวังกับแฟนบอลว่า อนาคตของปีศาจแดงอาจจะสดใสขึ้นจากการลงทุนกับคนรุ่นใหม่เหล่านี้ และแฟนๆแมนยูล่ะครับ คิดว่าทีมควรเน้นปั้นดาวรุ่งอเมริกาใต้แบบนี้ต่อไปไหม หรือควรไปทุ่มกับสตาร์ระดับโลกเลย คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ว่าเพื่อนๆคิดยังไงกับกลยุทธ์ใหม่ของแมนยู และกลับมาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL ได้ใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกระแสต่างประเทศกันด้วยนะครับ